คุณรู้ไหมว่าอะไร
ทำไมครับ
แฟนบอยมารอกันเต็มไปหมดเลยเหล่าโอตงโอตะมาโอ้โหแน่นงานนี้เลยนะฮะเพราะมารอดู
เราต้องมาซาวเสียงกันเลยดีกว่าว่าเขาเนี่ยมีพลังจะเจอกับเหล่าศิลปินที่มาร่วมมินิคอนเสิร์ตหรือยังอ่ะ
ดีฮะ
ขอเสียงกับคนที่มารอ BNK48
ว้าวว้าวนี่เห็นไหมล่ะ
เนี่ย เป็นไงล่ะ
เห็นไหมล่ะโอตะบอกแล้วว่าไง
ทำไมครับ
เตรียมต่อตัวเลยนะเธอ
เตรียมเลย
เธอเคยดูไหม
ฟอร์จูนคุกกี้สู้ตาย
เธอฉันนึกว่าอาจารย์หนูลงของ
หรอ
โอตะเขาจะขึ้นต่อตัวแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้น มาหน้าเวทีแบบนี้
นี่แน่
รอดูเลย
รอดูครับ
รอดูเลย
นอกจากนั้นใครมารอวิส
ส่งเสียงหน่อยฮะ
และอีกหนึ่งกลุ่มที่ฉันชอบติดตามเรื่องแฟชั่นเขามากๆเลยนะครับ
ฮะ
ไหนใครมารออาลาล่า
วันนี้แฟนๆพร้อมมาก
พร้อมมากๆเลยนะครับเอาล่ะดังนั้นไม่ต้องรอช้าเลยพี่ เซตแรกเขารออยู่แล้ว
โอตะรอเลยตอนนี้หยิบมือถือขึ้นมาทันทีเลยเตรียมตัวเลย
เตรียมตัวเลย
แล้วก็น้องๆก็พร้อมแล้วด้วย
พร้อมแล้วด้วยนะครับดังนั้นไปเจอกับพวกเขาเลย วงแรกพร้อมอยู่แล้วขอเสียงดังให้กับ BNK48
Baby can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มี ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยบอกหน่อยได้ไหม จะคิดแต่ฉันหรือเปล่าตัวฉันเองจะอยู่คนเดียวไปได้ที่ฉันมันใช่เกินไปก็แค่กลัวมันจะดูไม่ดีก็คนมันเขินมันเขินจะไงล่ะเธอช่วยหยุดน่ารักน่ารักจะกันมา และฉันก็ไม่รู้ต้องทำไงเธอช่วยเป็นคนที่เริ่มกันก่อนได้ไหม ไม่รู้ฉันจะเข้าใจหรือยัง ความคิดข้างในมันเริ่มจะเสียงดัง ถ้าไม่มีใครกล้าสักที มันก็คงต้องจบลงแค่นี้ มันน่าเสียดาย Baby can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยบอกได้ไหม Baby can you show me how you feel Just so that I know that this is real Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยบอกได้ไหม Baby let me in a little Please tell me how you feel a little ยิ่งรอนานๆมันเริ่มจะร้อนใจ อาการของฉันยิ่งน่าสงสัย Baby baby please speed up All this feeling they will ที่จำเป็นไม่สนที่จริงแล้วฉันก็สนสนสน But actually baby I want you right now ฉันจะเข้าใจหรือ ความคิดข้างในมันเริ่มจะเสียงดัง ถ้าไม่มีใครกล้าสักที มันก็คงต้องจบลงแค่นี้ มันน่าเสียดาย Baby can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Baby can you show me how you feel just so that I know that this is real. Maybe you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม I can see those glimmering eyes. Really wanna try to hide. Feeling for me isn't the truth. Baby, can you please just let me know? Don't be shy, don't be shy. Baby, can you kiss me, kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Baby, can you show me how you feel just so that I know that this is real. Maybe you can just kiss me, kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบสนใจอยู่นิดนิดแต่ดูตัวฉันใช่ไหมเอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะกลัวก็ต้องเสี่ยงกัน Yeah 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 คนน่ารักก็เยอะนะที่เดินอยู่ทั่วๆไปคนธรรมดาอย่างฉันนั้นเธอคงจะไม่สนใจเอาละเตรียมใจไว้เถอะเราเองก็ฉันเริ่มไม่แน่ใจ Yeah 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 หรือว่าฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลงยังคงบรรเลงไม่มีเลือนลางเพราะไม่รู้ว่าเขานั้นในใจแอบคิดอะไรยังคงกังวลไม่แน่ใจในคำตอบนั้นเพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby โอ้ย fortune cookie มาดูกันสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราได้รักคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง Come on, come on, come on, come on, baby ให้คุกกี้ที่ให้กัน Going through the fortune cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อจะดีลองวัดกันดูเสียงแต่คงต้องยิ้มต้องสู้กันไปหาตัวดู Fortune cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอหัวใจของเธอข้างใน Hey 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 รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราได้รักคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง
BNK48 ครับ
Yeah.
Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะไม่ร้องแล้วฮะไม่ร้องแล้วฮะ
อย่าปล่อยให้พวกเราร้องนาน
เออ
เพราะเนื้อจะผิด เพราะเราร้องได้แค่ฮัมฮัม
ทำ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 
ฮัมฮัมนะครับเอาล่ะต้อนรับ BNK ด้วยนะครับ แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า ใครชื่ออะไรเป็นใครกันบ้างจ้า
เลยค่ะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK48 ค่ะ
วิว
สวัสดีค่ะข้าวฟ่าง BNK ค่ะ สวัสดีค่ะ LBNK ค่ะ สวัสดีค่ะแพนเค้กค่ะ สวัสดีค่ะฮูปค่ะ สวัสดีค่ะ เกณฑ์ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าเข็มค่ะ
นี
ครับวันนี้ต้องขอบคุณมาก
่
ๆ เลยนะฮะที่
ใช่
BNK48 มาเขาเรียกว่าเป็นเปิดงานให้กับเรา
ถูกต้อง มาลองก็สองเพลงเลยมีเพลงคิดมีให้ฉันได้รู้ แล้วก็เมื่อกี้ก็คือ คุกกี้เสียงทาย
คุกกี้เสียงทาย
ใช่
ซึ่งดีเจนุ้ยไม่ได้ฟังนานแล้วมาฟังงานนี้ขนลุกแล้วนะ
ใช่คิดถึงมากเลยเนาะโอ้
น่ารักมากจริง
เพราะแต่ก่อนอ่ะดีเจดุยเขาอะไรรู้มาเขาตัดชุดตามแล้วแต่งแล้วก็เนี่ย อยู่ที่บ้านกันเนี่ยเออรถมาก
ๆ
เลิศมาก
ได้ไหม
โทษนะแป๊บนึงแป๊บนึงเธอปั้นคุกกี้หรือเธอปั้นหม้อหรืออะไรอ่ะ
ฮะ ไวไม่ได้แล้ว
ไวไม่ได้แล้ว
ให้น้องๆเขาทำดีกว่า
พวกเราดูเป็นการม้วนชิ้นหมาก
ไปแล้วตอนนี้เอางี้ดีกว่า
ใช่
BNK48 ฮะแฟนๆจะสามารถติดตามผลงานของเราได้ยังไงบ้างฝากหน่อยฮะ
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องฝากเพลงใหม่ของ BNK48 ด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่า Kiss Me นะคะ
อ่า
ก็ฝากช่องทางการติดตามอื่นๆด้วยนะคะ ทางเพจ Facebook นะคะ BNK48 ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยฮะเอาต่อฮะต่อฮะ
ค่ะก็ BNK48 ก็รับงานทุกแขนงเลยค่ะ รับงานทั่วราชอาณาจักรก็สำหรับใครก็สามารถติดต่อพวกเรามาได้นะคะ
พร้อมไปทั่วประเทศไทย
เธอเขาเหมือนเราเลยอะ
ทำไมอะ
รับงานทุกแขนง
จริงๆล่าสุด
ใช่
ทำกับข้าวติดต่อมาแล้วนะแบบให้ไปแบบ
ถามจริง
แข่งทำกับข้าวอะไรเงี้ยได้เลย
อันนี้พี่บอกน้องๆเลยนะว่าทำงานทุกแขนงได้แต่งานพิธีกรค่อนข้างเหนื่อยอย่าลองทำ
จริงๆเชื่อพี่นะพิธีกรมันยากแล้วมันเหนื่อยแล้วมันไม่คุ้มหรอกอย่าทำ
พี่ขออุทิศตัวทำแทนก็แล้วกัน
ไม่แต่พวกพี่ทำถึงมากค่ะ
อ่ะเลิศ
ทำถึงเกินใช่ค่ะ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
โฮงมากค่ะคุณนา ของแท้ขอเสียงได้กับ BNK48
48ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพักผ่อนได้เลยจ้าเด็กๆจ๋า
นี่ไง
นี่